ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับก็นี้ก็อยู่กับเกม Minecraft นะครับตอนนี้เราอยู่กับ map ไดโนเสาร์นะครับวันนี้เนี่ยผมมาเล่นกับเพื่อนผม2คนนะครับมาดูว่าผมจะสามารถเอาชีวิตรอดจากโลกของไดโนเสาร์ไปได้หรือเปล่านะครับแล้วผมต้องเจออะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับคุณผู้ชม ในวันแรกก็ไม่มีอะไรมากครับคุณผู้ชมพวกผมก็จะตัดไม้กันนะครับเพื่อที่จะเอาไม้ไปคราฟของนะฮะระหว่างที่ผมกำลังคราฟของอยู่นะครับผมก็เจอซอมบี้ด้วยนะครับตอนนี้มันกำลังไล่ตีเพื่อนผมอยู่นะฮะซึ่งผมก็เลยช่วยเพื่อนผมตีนะครับเดี๋ยวเพื่อนผมไม่รอดนะครับเดี๋ยวมันร้องไห้ไปฟ้องแม่นะครับ เฮ้ยทุกคนผมเจอบ้านด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะฮะว่าข้างในมันมีอะไรบ้างนะครับโอ้โหมีของเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วก็มีทีเล็กด้วยนะครับแม่งตามหลังผมมาด้วยนะครับโคตรน่ากลัวนะครับ แล้วตอนกลางคืนเนี่ยผมออกมาตามหาเพื่อนผมนะเพราะเพื่อนผมมันหลงทางนะครับคุณผู้ชมคือมันเล่นไม่รู้เรื่องอะครับเล่นหลงทางเล่นหลงทางได้ยังไงเนี่ยแล้วผมต้องออกมาตามหาเพื่อนผมเลยนะฮะ แล้วดูมอนแต่ละตัวครับคุณผู้ชมแม่งมอนเยอะชิบหายเลยครับคือผมจะรอดไปได้ยังไงก่อนครับตอนนี้เพื่อนผมกำลังตามหลังผมมาอยู่นะครับไอ้นี่มันชอบหลงทางนะครับทุกคน นะฮะเข้ามาเร็วนะครับ ระหว่างที่พวกผมกำลังหนีจากทีเล็กนะครับทุกคน นะฮะมันวิ่งเร็วมากเลยนะครับไม่เชื่อดูนะครับทุกคนว่าทีเล็กมันวิ่งเร็วแค่ไหนนะครับตอนนี้ผมกำลังรอเพื่อนผมอยู่นะ นี่ครับทีเล็กมันมาแล้วนะครับผมเพื่อนผมเกือบโดนกินไปแล้วนะครับยังดีที่เพื่อนผมยังรอดมาได้นะครับส่วนไอ้เตียงเนี่ยนะครับ มันนอนไม่ได้นะครับไอ้เตียงเนี่ยนะครับไอ้เตียงมันนอนไม่ได้นะทุกคนนะครับผมก็เลยทุบแม่งเลยนะครับ ทุบเตียงนะครับนะ ทุบเตียงแม่งเลยนะครับแล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นครับทุกคน เพื่อนผมมันโดน creeper ครับต่อหน้าต่อตาผมเลยนะฮะแต่ยังดีนะครับที่ mod นี้มันยังมีระบบชุบนะครับทุกคนนี่เราสามารถชุบเพื่อนได้นะครับ ผมคิดอะไรไม่รู้นะครับผมจะลงไปเก็บของข้างล่างนะครับแต่ ผมไม่ทันสังเกตนะครับว่าไอ้ creeper เนี่ยมันเข้ามาได้ยังไงนะครับซึ่งผมก็งงมากเลยนะครับว่ามันเข้ามาได้ยังไงนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมร้อนมากนะครับข้าวก็หิวนะครับ creeper ก็อยู่ข้างหลังตอนนี้ผมทำอะไรไม่ถูกแล้วนะครับคุณผู้ชมนี่ฮะ นะครับโอ้โห ดูนะครับเรียบร้อยครับผมเกิดใหม่ครับ ตอนนี้เนี่ยผมกับเพื่อนนะครับผมจะไปหาบ้านใหม่อยู่นะครับเพราะไอ้บ้านหลังเก่าอ่ะมันอยู่ไม่ได้แล้วนะครับเพราะมันโดนระเบิดทิ้งไปแล้วนะครับ โอเคตอนนี้ผมเจอบ้านแล้วนะทุกคนนะครับนี่นะครับบ้านนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปสำรวจข้างในกันนะครับว่าข้างในเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับก็มีเกาะนะครับผมใส่เกาะมานะครับแล้วก็ข้างในไม่มีอะไรนะครับว่างเปล่านะครับเตียงนอนก็นอนไม่ได้เหมือนเดิมนะฮะผมก็เลยทุบเตียงนะครับแล้วก็มานอนกับเพื่อนนะครับ 2 ต่อ 2นะครับ อีกวันหนึ่งนะครับพวกผมกับเพื่อนก็ออกมาตัดไม้ทำลายป่ากันนะครับซึ่ง ผมไปเจอไก่ตัวหนึ่งด้วยนะครับผมไม่คิดว่ามันจะตีผมด้วยนะครับไอไก่ตัวนี้นะฮะ มันตีผมจริงๆด้วยนะครับไอไก่ตัวนี้นะฮะ โอ้โห นะครับ โชคยังดีนะครับที่มันยังตีผมยังไม่ค่อยแรงนะครับผมนะฮะ ซึ่งไอ้มอดนี้ภัยพิบัติเต็มไปหมดเลยนะครับภัยพิบัติมันอยู่ทุกส่วนเลยนะครับผมตอนนี้เราก็ตัดไม้กันไปก่อนนะครับคุณผู้ชมนะครับเราจะได้เอาไม้เนี่ยไปคราฟอุปกรณ์ต่างๆนานานะครับ แล้วตอนนี้ก็ฝนตกด้วยนะครับ โอ้โหเปียกปอนนะครับเปียกปอนหมดคือไอ้มอดเนี่ยมันดีอยู่อย่างหนึ่งนะครับทุกคน คือผมตัดไม้ทีเดียวนะครับแล้วก็ได้ไม้มาเยอะมากนะครับเพราะต้นไม้มันล้มด้วยนะครับ นี่ไอ้มอดนี้มันมีประโยชน์นะครับทุกคน แต่มันแอบเล่นยากตรงที่ creeper ครับทุกคน creeper มันกวนส้นตีนนะไอ้ mod เนี่ยนะครับคือ creeper มันเกิดเยอะ ตอนคืนน่ะมอนมันจะเกิดเยอะมากเลยครับไอ้ mod นี้นะครับ ถ้าใครอยากจะโหลดนะครับเป็น mod ไดโนเสาร์อะ mod ไดโนเสาร์ ว้าว นะครับผมประมาณนี้นะครับอ่ะ นะครับโอเคเลยนะครับ โอเคตอนนี้ผมกำลังเรียกเพื่อนผมให้มาช่วยอยู่นะครับ นี่นะครับเพื่อนผมมาแล้วนะครับคือ ที่ผมพูดไปเมื่อกี้อะจำได้ไหมคุณ ผู้ชมนะครับไอตัวเขียวๆครับ นั่นไงผมว่าแล้วนะครับเนี่ยไอ้มอดเนี้ยมันจะกวนตีนแบบนี้แหละนะครับ <coughs> เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยเกิดใหม่ครับผมนะคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับคุณผู้ชมใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับไม่งั้นผมจะไปต่อยคุณถึงบ้านนะครับนะกด Subscribe ไว้นะครับ